โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาดูเกมการชกระหว่างไมค์ไทสันกับแจ็คพอนะครับยก 1 ถึงยก 8 มันจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามกันได้ในคลิปนี้ เราก็ไปดูรูปเกมการชกยกที่ 1 กันเลยนะครับ รูปเกมการชกยกแรกคาดการแผนการชกของแจ็คพอและไมค์ไทสันนะครับไมค์ไทสันก็เล่นเป็นเกมเดินนะครับ เพื่อจะทำการปิดเกมให้เร็วที่สุดนะครับ แต่แจ็คพอก็เปลี่ยนเกมนะครับ เล่นเป็นเกมตั้งรับเพื่อลากระยะเวลานะครับ ให้อยู่นานๆ เพราะว่าตัวเองเป็นต่อเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ยกหนึ่งก็ไม่ค่อยออกอาวุธมาก แต่พี่ไมค์ไทสันนี่ก็เดินอัดเดินบี้นะครับ แจ็คพอก็โดนไปหลายหมัดเหมือนกันนะ ซึ่งรูปเกมการชกยกที่ 1 ก็ตกเป็นของพี่ไมค์ไทสันนะครับนำไปยก1นะครับคะแนน 10-9 เริ่มต้นยกที่ 2 ไมค์ไทสันก็ยังเล่นเกมเดิมนะครับ แต่แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยลงมาอีก และก็มีการกัดนวมตัวเองบ่อยมากสำหรับไมค์ไทสันนะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องฟันยาง แต่ก็ยังสามารถออกอาวุธได้ปกติเหมือนยกที่1นะครับ แรงก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ดักต่อยหมัดใส่แจ็คพอก็ได้หลายหมัดเหมือนกันนะครับ จบยก2นะครับ คะแนนก็อยู่ไปที่ไมค์ไทสันนะครับ 10-9 เริ่มไปที่ยกที่ 3 ทางด้านไมค์ไทสันก็แบตเตอรี่แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ อาวุธแทบไม่ได้ออกทำได้แค่หลบหมัดและก็กัดนวมตัวเองนะครับทำให้แจ็คพอเริ่มออกอาวุธได้เข้าเป้าเยอะกว่านะครับ เริ่มออกอาวุธถี่ขึ้นจบยก 3 นะครับ ไมค์ไทสันก็มีอาการหอบเกิดขึ้นแล้ว ก็ทำให้ยกนี้แจ็คพอก็เก็บคะแนนไปนะครับ 10-9 เริ่มไปที่ยกที่ 4 นะครับ เกมมันก็จะไปทางด้านแจ็คพอนะครับ วางแผนกันมาดีมากนะครับ เล่นเป็นเกมระยะยาวทำให้ไมค์ไทสันหมดแรงแล้วก็ค่อยเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ เน้นความไวนะครับ เวลาไมค์ไทสันเข้ามาเขาก็จะฉากวนอ้อมเวทีไปเรื่อยๆนะครับ และก็ปล่อยหมัดเย็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบยกนะครับ คะแนนก็นำไปนะครับ ไมค์ไทสันก็เริ่มถอย เพราะว่าหมดแรงนะครับ ยกนี้ก็กัดนวมและก็ไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากนะครับ ออกไม่เข้าเป้า เพราะว่าไวมากนะครับสำหรับแจ็คพอ จบยกนี้แจ็คพอคะแนนนำ 10-9 เริ่มต้นยกที่ 5 นะครับ ไมค์ไทสันก็เล่นเป็นเกมถอยตั้งรับนะครับ เพื่อลากให้ครบยกให้ได้ เพราะว่าแรงตอนนี้ไมค์ไทสันก็ค่อนข้างที่จะเกลี้ยงถังเป็นที่เรียบร้อย รูปเกมก็เข้าทางแจ็คพอไปเต็มๆนะครับ ก็เล่นเป็นเกมเดินเข้ามานะครับ ออกอาวุธใส่ไมค์ไทสันเป็นจังหวะนะครับ ไมค์ไทสันก็กัดนวมไปหลายครั้งมากนะครับ ก็เล่นเกมเดินเข้าไป ไมค์ไทสันก็ไม่ได้ออกอาวุธเลยนะครับ เพราะว่าแบตหมดแล้วจบยกนี้นะครับ แจ็คพอคะแนนนำไป 10-9 เริ่มยกที่ 6 แจ็คพอก็ทำตามแผนนะครับ ออกอาวุธเก็บแต้มไปเรื่อยๆ โดยเน้นความเร็วนะครับท่านผู้ชม จบไปก็คะแนนนำ 10-9 ต่อไปยกที่ 7 ไมค์ไทสันก็เริ่มเดินนะครับ แต่ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมโดนดักต่อย เวลาลุงไม้จะเข้าไปต่อยตัวนี้ก็จะออกไปวนอ้อมเวทีเหมือนเดิมนะครับทำให้ทำอะไรไม่ได้จะตามก็ไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่หมดแล้วไมค์ไทสันก็ทำได้แค่กัดนวมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับฟันยางนะครับท่านผู้ชมจบยกนี้แจ็คพอคะแนนนำไป 10-9 เหมือนเดิมนะครับ เข้าตามแผนเต็มๆ เริ่มไปที่ยกสุดท้ายนะครับ ไมค์ไทสันก็แบตหมดเต็มทีนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทำได้แค่ลากเวลาให้ ครบยก เพราะว่าจะเดินบทก็เดินไม่ได้นะครับ แจ็คพอไวมากจริงๆนะครับ จนไปถึงท้ายยกแจ็คพอก็ทำความเคารพไมค์ไทสันนะครับ ไม่อยากจะทำแล้ว ก็กราบไปอีกหนึ่งทีนะครับ หลังจากหมดยกนะครับ เขาก็ได้ทำความเข้าใจกันนะครับท่านผู้ชมจบไปที่แจ็คพอชนะไมค์ไทสันแบบเอกฉันท์นะครับท่านผู้ชมสรุปคะแนนนะครับ ไมค์ไทสันได้แค่ 2 ยกเหลือนั้นนะครับ แจ็คพอเก็บเรียบแต่ก็แพ้ไม่เสียหายนะครับ อายุก็เยอะแล้วแต่ทำได้ขนาดนี้นะครับ ยืนครบยกก็ถือว่าโคตรเจ๋งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ และก็ ฟังตามที่ผมพูดทุกคนอาจจะนึกภาพในหัวออกได้ แต่ก็กราบขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถเอาคลิปมาลงได้ เดี๋ยวช่องบินนะครับ ลิขสิทธิ์แรงจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้สำหรับใครที่ไม่อยากเสียตังค์ดูนะครับ ก็สามารถดูตามภาพที่ผมเอามานะครับ ภาพทุกภาพนำมาจากการชกจริงล้วนๆนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม